อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า อี พี ที่สองหนึ่งเก้ากันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะพี่อ่ะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า อี พี ที่สองหนึ่งเก้านะคะพี่จ๋าพบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ เย็นวันที่สิบหกนะคะพี่จ๋าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่จ๋ารูปถ่ายด้านหลังมีร่องรอยการจานพร้อมการเลี่ยมค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋าหลังรอยจานค่ะพี่เป็นรูปถ่ายเก่าสวยสามร้อยบาทหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขสองเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ฝังตะกรุดสองดอกค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการฝังตะกรุดสองดอกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ หมายเลขสามเป็นปิดตากะหนกข้างค่ะพี่พระปิดตากะหนกข้างหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะเป็นปิดตากะหนกข้างหมายเลขสาม สามร้อยบาทค่ะ หลังยันนะนะคะพี่หมายเลขที่สาม สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่เหรียญระฆังพระอาจารย์ฟั่นหมายเลขสี่ค่ะ เหรียญระฆังพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่อาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ สองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะพี่สามร้อยบาทค่ะเหรียญระฆังเก่าสวยค่ะ สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมเนื้อผงค่ะพี่พ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมเนื้อผงค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะพี่ด้านหลังมียันชัดสวยนะคะพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลขห้า สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่หกค่ะ หกเป็นหลวงพ่อพรหมเช่นกันค่ะพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋า พ่อพรหมค่ะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขที่หกค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะพี่ เหรียญพระประจำวันหลวงพ่อใจวัดเสด็จหมายเลขเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยสภาพมาแบบนี้เลยค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะหมายเลขแปดค่ะแปดเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดค่ะพี่ เหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดหมายเลขแปดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดสามร้อยบาทหมายเลขที่แปดเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่เก้าเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขเก้า สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เก้า สามร้อยบาทค่ะพี่ปู่ทวดเตารีดนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขสิบเป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่สิบค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะ สิบเอ็ดนะคะพี่สิบเอ็ดเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนนะคะพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมเก่าสวยนะคะพี่ด้านหลังค่ะมีเหรียญรัชกาลที่เก้าพร้อมการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ เจริญพรบนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดค่ะ เป็นเนื้อขาปิ่นโตค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสองนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสองนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ค่ะอ่ะหมายเลขสิบสามเป็นเอ่อเหรียญหล่อเจ้าสัวเนื้อทองผสมค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อทองผสมสามร้อยบาทหมายเลขสิบสามเก่าสวยค่ะ สิบสี่นะคะพี่สิบสี่เป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะพี่พระร่วงหลังรางปืนหมายเลขสิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบห้าเป็นพระผงกระดูกผีหลวงพ่อหกวัดท่าข้ามค่ะ พระผงกระดูกผีค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อหกวัดท่าข้ามหมายเลขสิบห้าค่ะ สามร้อยบาทหลวงพ่อหกวัดท่าข้ามนะคะพี่หมายเลขสิบห้าค่ะอ่ะสิบหกเป็นเหรียญหมอชีวกโกมารพัฒน์ค่ะสองสี่เก้าเก้าค่ะพี่จ๋าเหรียญหมอชีวกนะคะพี่โกมารพัฒน์สองสี่เก้าเก้าเก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่สามร้อยบาทหมอชีวกนะคะพี่จ๋าสองสี่เก้าเก้าหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ ผงสุพรรณเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะพี่จ๋าสองสี่แปดสองค่ะพี่ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยเนื้อตะกั่วหมายเลขสิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ หมายเลขสิบเก้าค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่จ๋าพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบเก้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ยี่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นเอ่อนี่ค่ะรูปเหมือนปั๊มพิเศษนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณค่ะพี่ มาในกล่องค่ะพี่เป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ หนึ่งกล่องมีสององค์นะคะพี่ นี่ค่ะหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าพ่อคูณปริสุทโธค่ะหมายเลขที่ยี่สิบค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าหนึ่งกล่องมีสององค์ค่ะพี่สององค์นี้ราคาสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋านี่ค่ะอันนี้เป็นอีกองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่ยี่สิบค่ะ พ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่จ๋าพร้อมกล่องนะคะพี่มาในกล่องแบบนี้เลยค่ะสององค์นะคะพี่จ๋าหนึ่งกล่องนี้มีสององค์ราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ หลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋านี่ค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่เนื้อเก่านะคะพี่จ๋าสีออกทองทองแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบสามเป็นพระท่ามะปรางค่ะพี่ พระท่ามะปรางเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ หมายเลขยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะพี่ท่ามะปรางค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญยันดวงหลวงพ่อสดค่ะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะพี่เป็นเหรียญยันดวงค่ะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำสามร้อยบาทเหรียญยันดวงเก่าสวยค่ะ สองสี่เก้าเก้านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่เอ่อยี่สิบสี่ค่ะพี่เก่าสวยค่ะ ยี่สิบห้าเป็นพระขุดสะพิมพ์เล็กนะคะพี่จ๋า ขุดสะพิมพ์เล็กหลวงปู่เผือกค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่จ๋าขุดสะพิมพ์เล็กสามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมค่ะพี่พ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ
น้ำ เดี๋ยวข้างๆบ้านส้มแล้วก็ มันแบบ ทำไลฟ์เสร็จแล้วพี่มันจะรอ
สามร้อยบาทนะคะพี่ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ นี่ค่ะปีสองพันห้าร้อยสิบแปด สามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นค่ะ ยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋า พระสมเด็จค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลขยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ยี่สิบเก้าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะ วัดเกตชัยโยหมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขสามสิบนะคะพี่จ๋าเป็นวัดเกตเช่นกันค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ
ตื่นมาได้รู้น้ำอยู่นะ
ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะหมายเลขสามสิบ สามร้อยบาทนะคะพี่อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองหนึ่งเก้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า